นายกรัฐมนตรีเตรียมยกประเด็นแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามพรมแดนและการแก้ปัญหายาเสพติดในเวทีประชุมประเทศกลุ่มอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงที่นครคุนหมิงสาธารณรัฐประชาชนจีน
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเดินทางเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำแผนงานความร่วมมือทางเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขงหรือ จี เอ็ม เอส Summit ครั้งที่แปดและการประชุมยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือ แอคเมก ครั้งที่สิบระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ นครคุนหมิง มณฑลยูนนาน สาธารณรัฐประชาชนจีนวันนี้ โดยการประชุมสุดยอดผู้นำ จี เอ็ม เอส Summit ครั้งที่แปด ภายใต้หัวข้อหลักมุ่งสู่การเป็นประชาคมที่ดีกว่าด้วยการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม โดยมีประธานธนาคารพัฒนาเอเชีย หรือ เอ ดี บี ผู้แทนสภาธุรกิจ จี เอ็ม เอส ร่วมกับผู้นำ หก ประเทศ ได้แก่ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม เมียนมา และจีน เจ้าภาพ เฉพาะมณฑลยูนนาน และเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วง โดยมีวิสัยทัศน์การพัฒนาเพื่อให้เป็นอนุภูมิภาคที่มีการบูรณาการมากขึ้น โดยมีเป้าหมายความเจริญรุ่งเรือง มุ่งลดความเหลื่อมล้ำให้ประชาชนทุกคนในภูมิภาคผ่านความร่วมมือสามเสาหลัก คือการสร้างความเชื่อมโยง การเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน และการสร้างประชาคมนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการเดินทางครั้งนี้เพื่อตอกย้ำนโยบายต่างๆที่เคยพูดคุยกันไว้กับผู้นำประเทศอาเซียนในเชิงลึกมากขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสด้านการส่งออกของไทยโดยเฉพาะความพร้อมในการสนับสนุนด้านอาหารเพื่อแลกเปลี่ยนความร่วมมือกับจีนในด้านอื่นๆที่จีนมีศักยภาพตลอดจนแลกเปลี่ยนด้านการบริหารจัดการน้ำกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเครื่องมือเทคโนโลยีและระบบแจ้งเตือนภัยที่ดีโดยจะใช้โอกาสนี้ร่วมมือกันทำงานมากขึ้นในทุกมิติเพื่อตอกย้ำความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสมาชิก
จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆประเทศได้เจอกันมาแล้วในเวทีของอาเซียนนะคะได้พูดคุยกันทำความรู้จักกันพอสมควรแล้วต้องไปตอกย้ำในเรื่องของนโยบายต่างๆที่คุยกันไว้ในเวทีนั้นแล้วก็จะคุยต่อในเชิงลึกขึ้นในเวทีนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร่วมมือในด้านต่างๆอย่างที่ทราบนะคะโลกเปลี่ยนไปเร็วมากนวัตกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายเทคโนโลยีอีกเราก็อยากจะขอความร่วมมือในเรื่องนี้นี่แหละเพื่อจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้เปิดตลาดการส่งออกจะได้มีสินค้าส่งออกเพิ่มมากขึ้นเปิดโอกาสให้กับตลาดไทยเพิ่มมากขึ้นเป็นสิ่งที่ตั้งใจไปคุยเป็นหลักแน่นอนว่าทั่วโลกตอนนี้เน้นย้ำในเรื่องของ food security บอกให้เขามั่นใจว่าเราพร้อมนะที่จะ support ในเรื่องของอาหาร food security ต่างๆเรามีเทคโนโลยีแล้วด้วยมีนวัตกรรมต่างๆด้วยและเขามีอะไรไหมที่สามารถมารวมกับเราได้แล้วเกิดความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังจะเข้าร่วมประชุมผู้นำยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือ แอคเมก ครั้งที่สิบ ซึ่งสปป.ลาวในฐานะประธานของ แอคเมก กำหนดจัดประชุมครั้งนี้ภายใต้หัวข้อมุ่งสู่ความเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อเพื่อการรวมตัวของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงมีสมาชิกห้าประเทศได้แก่ไทยลาวกัมพูชาเวียดนามและเมียนมา โดยมีเป้าหมายเพื่อทบทวนความคืบหน้าการดำเนินการภายใต้สามสาขาหลักของแผนแม่บท แอคเมก ปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ความเชื่อมโยงไร้รอยต่อการสอดประสานด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาภูมิภาคอย่างยั่งยืนและมีนวัตกรรม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ประเทศไทยต้องการผลักดันบทบาทในมิติอื่นๆเช่นการเป็นผู้ประสานงานกับหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา แอคเมก รวมถึงการแก้ปัญหาความท้าทายร่วมกันโดยเฉพาะประเด็นอาชญากรรมข้ามพรมแดนมลพิษทางอากาศและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน